ข่าวด่วนนะเพื่อนสรรพากรเตรียมปรับกฎหมายเก็บภาษีผู้ลงทุนในต่างประเทศ แม้ไม่นำเงินเข้าไทย นักลงทุนที่มีการลงทุนในต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นการประกอบธุรกิจ การนำเงินไปลงทุนในต่างประเทศ หรือแม้แต่เทรดเดอร์เตรียมหนาวเลย เพราะตอนนี้นะครับกรมสรรพากรอยู่ระหว่างการปรับแก้กฎหมายนะครับให้บุคคลผู้มีเงินได้จากต่างประเทศ และพำนักอยู่ในไทยนะครับเกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ วันนะมีหน้าที่ต้องเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา จากปัจจุบันนะครับที่เรามีเงินได้จากต่างประเทศนะครับแล้วนำเงินเข้ามาในประเทศจึงต้องเสียภาษี โดยทางสรรพากรนะครับให้เหตุผลว่าการปรับครั้งนี้นะเป็นไปตามกฎของ Worldwide Income ไม่ว่าบุคคลจะมีรายได้จากที่ใดนะครับแต่ถ้าหากมีถิ่นพำนักอยู่ในประเทศไทยเกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ วันนะครับมีหน้าที่ต้องเสียภาษีเงินได้ โดยไม่ต้องคำนึงว่าจะนำเงินได้เข้ามาในประเทศแล้วหรือไม่ โดยทางอธิบดีกรมสรรพากรนะครับระบุว่าจะพยายามให้กฎหมายตัวเนี้ยเริ่มใช้ในปี หกสิบแปด แล้วสำหรับผู้ที่มีการลงทุนในต่างประเทศนะครับและไม่รู้ว่าเราเข้าข่ายผู้ที่ต้องเสียภาษีหรือไม่นะครับสามารถดูรายละเอียดในเว็บไซต์ของตลาดหลักทรัพย์หรือตารางด้านล่างที่เราแนบไว้ให้ได้เลย